ทางนี้นะ มาทักกี้
ตำรวจเยอะจัง
เขาเขามาเคลียร์ไง ลักกี้ล็อกรถป่ะ
เออใช่ลืมเลยลุง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูถามหมูแพงก่อนนึง
ในที่เรื่องทีวีใช่หรือเปล่า
คือตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวขอขอโทษค่ะหมูแพง
เราแค่อยากรู้ว่าเขาตอบรับ story หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตอบครับ
คือถ้า story มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเขา แบลว่า ไม่มีเกิดอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คืออยากรู้แค่
ผมไม่รู้ไม่ได้ครับผม
ก็เอาให้รู้ครับเพราะยังไม่ได้สวนสักหมัด
คนที่พูดในทีวีใช่คุณหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับก็เช็คตามสบายครับ
อ่าก็ตามนั้นเดี๋ยวให้คอนเขาเขาเขาเคลียร์ว่าเขาจะเคลียร์ยังไง
ได้ครับได้
ยังปาก
คือมันเป็นการยั่วยุไงหมอ
ยังปากแข็งอยู่
แล้วตอนที่เขาต่อยคุณคุณไม่ได้สวนเลยใช่ปะ
ก็ไม่สวนครับ
ไม่สวนได้ไง
แล้วแล้วคุณแล้วคุณได้พูดกับเขาหรือเปล่าว่าว่าต่อยว่าต่อยทำไม หรือว่าคุณก็เงียบให้เขาต่อยเฉย
อ๋อก็วิ่งเข้าโรงพยาบาลไง
หรือว่าคุณพยายามจะซื้อเรื่อง
โรงพยาบาลอ่ะ
คุณคุณได้พูดหรือเปล่าว่าต่อยผมทำไม
อ่านโมเดี๋ยวไอ้เรื่องของโรงพยาบาลอ่ะไว้ก่อนแต่คือประเด็นอ่ะเราต้องไล่เริ่มแรกก่อนว่าเขาตอบรับ story กันหรือเปล่า แค่นั้น
งั้นเอารอตอบรับเลยครับเพราะผมก็อยู่เฉยๆของผม
ไม่ใช่พี่เขาถ้าเกิดว่าโดนต่อย
มันตอบรับอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเพราะว่ามันโต้ตอบยั่วยุกันทางทวิตอ่ะงั้นก็ถือว่าอะไรนี่แหละโต้ตอบทวิต
อะไร จะดูไหมครับ
อ่าดูครับผมดูดูดูตรงไหนครับดูตรงไหนครับ
เออ
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ่าขอดูหน่อยครับ
เดี๋ยวค่อยดูครับตอนนี้นี่ไอมาทั้งหมด
อะไรตอนไหน
ได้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 
ดูตอนนี้เลยได้ป่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ปะถ้าสมมติว่าไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมถึงทำไมถึงยังยั่วยุอยู่ถ้าถ้าสมมติว่าไม่ใช่อ่ะทำไมถึงคุณยังยั่วยุอยู่
ยั่วยุอะไรอ่ะ
รอรอ
ก็มาเต้นข้างหน้ามานู่นมานี่
ไม่ใช่
มาพูด
อาจจะเต้นก็ผิดเหรออ๋องั้นก็น่าจะเอาอีโมดออกนะ
ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นฟังผมนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำอ่ะแล้วเขามาต่อยลุมต่อยคุณอ่ะ
ใช่เขาต้องอันนี้ละ
ต้องต่อยกลับแล้วปะ
จริงๆ story แม่งตั้งแต่เมื่อวานไงเออทำไมถึงไม่พูดทำไมถึงแบบไม่บอกว่าไม่ใช่ผม ทำไมไม่คุยกันดีๆทำไมถึงต้องยั่วยุเนี่ยคำถาม
พี่ดักใจเย็นทำไมทำไมตอนที่เขาต่อยคุณคุณถึงไม่พูดเมื่อกี้ผมงงว่าทำไมคุณถึงไม่พูดว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้ทำไม่พูดหรอ ตอนที่เขาต่อยคุณอ่ะ ทำไมคุณถึงวิ่งเข้าโรงพยาบาลเฉยๆอยู่ๆก็วิ่งเข้าโรงพยาบาล
อ่ะก็ผมรักชีวิตไง
ไม่คือผมไม่ไม่คุณฟัง
อะไรของมันวะเยี่ยม
ผมจะยอมให้ตายทำไมอ่ะ
ผมเข้าใจว่าคุณรักชีวิตเว้ยใครๆก็รักชีวิตถูกต้องปะ
ก็ถูกไงครับผมจะยอมโดนต่อยตายทำไม ก็พูดนะ
คุณพูดคุณคุณได้พูดหรือเปล่าว่าไอเนี่ยว่าผมไม่ได้เป็นคนทำต่อยผมทำไม คุณได้แก้ต่างหรือเปล่าคุณได้พูดไหม
พูดครับ
แน่ใจทำไมคิดนาน เอาจริงๆลูกผู้ชายเลยดีกว่าพูดหรือเปล่า
รอรอรอเคลียร์ครับรอรอคอน
ผมแค่อยากรู้ว่าคุณได้พูด
ก็หมอเขาถามเนี่ยครับผมเขาก็เป็นหมอหมอเขาก็ถามเนี่ยครับ
ผมมาเห็นอยู่ตอนที่คุณโดนต่อยอ่ะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเล่นกัน แต่ผมอยากรู้ว่าคุณคุณคุณอ่ะได้พูดหรือเปล่า
นะครับ
เพราะปกติครับหมอต่อยกันนะปกติครับจริงๆอ่ะ
มันมึน
หมอมีเรื่องกันนะเป็นเรื่องปกติ
มันมึนอะไรของมันวะ
เดินเก่งมาก
เออ แค่ปฏิกิริยาก็รู้แล้ว
ไม่ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นการตอบรับก็คือแบบ อารมณ์เหมือนแบบไม่มีทางสู้แต่ว่าแบบ
ก็ใช่ไงมันไม่มีทางสู้ก็เลยอยู่แต่ใน safe zone ไง
โดนต่อยสองแต่ว่าไม่ยอมพูดอะถ้าเกิดเป็นผมผมโดนลมต่อยสองแล้วผมไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมผมก็จะพูดว่าเอ้ยต่อยผมทำไมผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะอยู่คุณมาต่อยผมทำไมอะ
ไม่มีอะ
แต่ถ้าเกิดไม่พูดอะ ก็คือการแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแบบตอบรับแล้วครับ แต่อารมณ์แบบว่าไม่ ไม่ไม่พูดเพราะว่าสู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะตอนนั้นโดน
ไม่พูดแล้วยั่วยุต่อด้วยไงนะโมประเด็น
ใช่
แทนแทนที่แทนที่คุณจะแก้ต่างคุณกลับไปยั่วยุเขานั่นเลยครับต่อให้มันไม่ต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนทำอ่ะแต่ตอนเนี้ย คุณมี story กับเขาแล้ว ต่อให้คนอื่นจะเป็นคนทำก็ตามอ่ะแต่คุณก็ยังแก้ต่างตัวเอง
เราคุยกับคอน
อ่ะเดี๋ยวก็ก็รอคุยครับแค่นั้นแหละ
รอคุย
ผมแค่อธิบายเฉย
ๆมึนจัด
ว่าคุณมึนเองแค่นั้นแหละ
มึนจริง
ร้องร้องตัวเองหรือเปล่ามึนอ่ะ
โอ้ถ้าเกิดผมมึนผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้มาเป็นหมอนจุดนี้นะครับ
ก็ดีครับเป็นได้ถึงจุดนี้
ไอเด็กไอเด็กที่เพิ่งหัดเล่นมาไม่ไม่เท่าไหร่
เดือนเดือน
หัดเล่นมาซ่าน
น่าจะหัดเล่นอะอยู่แต่ใน safe zone นะ
ผมก็เรื่องของผมเนี่ย
คือแบบ การอย่าอย่าคิดว่าจะเอาแบบเซตทรงเซตทรง safe zone มาเป็นข้ออ้างนะแค่นั้นแหละ
เรื่องของคุณครับว่าเราคุยคุณไม่ต้องมาพูดหรอกครับ
เรื่องชอบอะไรพูดต่อต่อเถียง
จริง
ทำไมอ่ะ เฉยๆอะทำไม
วันนี้คือเฉยๆเดินไปเดินมานี่คือลกลักนะคือเฉยๆ
ลักลักลัก
ก็จะเดินอะทำไมผมไงอะ กระโดดเงี้ยกระโดดเรื่องแล้ว
ภาวนาตอนนี้ผมภาวนาเนี่ยภาวนาอย่าอย่าให้ลุงมาแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยให้มันโดนอะ ภาวนาอย่าให้ลุงมาแค่นั้นเอง เหี้ย
เขาเขารอเคลียร์อยู่ครับ
บอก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 เอามาแค่แค่แบบว่าพอนะพี่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงกับเอาผู้จัดการมานะ เอาแค่เคลียร์ได้อะเอาแค่เคลียร์ได้
เขามีมีรอคอนมาฟัง story เขาอยู่
เมียมันโดนแน่
ให้พี่โดนัทมาฟังด้วย
มันโดนแน่ไม่ได้ลุงมา
หมอขออนุญาตนะสักครู่มานี่หน่อย
มันโดนยิงแน่ ผมพูดเลย
ชื่อกิมมี่ใช่ไหม
กิมกิมมี่หมอคิมหมอคิมพี่คิมพี่คิม พี่คิมปรับเสียงอันนี้หน่อยดิ ปรับวงปรับวงอ่ะ
มีใครที่แบบ
อ่า
ได้ยินไหม
อ่าได้ยิน
มีใครที่ตัดสินอะไรได้บ้างคะตอนนี้
ตอนแรกผมเห็นไว้ว่าว่าว่าพี่ตะกี้กับพี่
เรื่องเรื่องบินสักครู่นะคะเพราะว่าเอ็ม
ตอนที่ผมไม่ได้ไปห้ามผมนึกว่าเขา
ขอโทษนะคะแป๊บนะคะ
ถ้าทางแม่งโคตรลกลัก
ไม่ไม่ไม่คือตอนแรกผม
ยังไงมันก็ต้อง fail roleplay เพราะมันไม่มีเงินแล้ว แล้วมันแล้วมันยั่วยุให้เราแบบให้เราต่อยในโรงพยาบาล
ใครไปห้ามมาสัก
คือแม่งแบบ
ลกลัก
เออคือคือแม่งตั้งใจอ่ะแม่งตั้งใจอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วไม่ยอมวิ่งออกบอกวิ่งออกนิดนึงอ้าวกูก็ไม่วิ่งออก
ซูชิเข้าไปแบ็คลิสอ่ะ
ท้าทาย
มันมันเลื้อนอ่ะแล้วมันเอารถมันเอารถไปเดี๋ยว
ดูมันเถียงมันดูมันเถียงหมอเดี๋ยวเมื่อกี้แม่ง
อืม
ไม่แล้วก็เนี่ยมันมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรหาคาร่าก่อนมันก็ขโมยรถคาร่าไป
ใช่
เออ ก็บอกว่าคนเดียวกันนี่แหละพี่อ้าวคือขโมยรถแล้วก็ไปทิ้งน้ำคือมันสนุกหรือไงวะ
แล้วตอนนี้มีมีใคร
จริง
คนอื่นเขาเสียตังค์สนุกไง
เดือดร้อนคนอื่นเขาเดือดร้อน โอเคครับหมอเดี๋ยวผมลองเข้าเข้าไปข้างในก่อน
หมอคะกลับโรงพยาบาล
ก็ระหว่างนั้นก็คือส่งจีมาให้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็แล้วมันก็ไม่ยอมแน่นอนค่ะมันก็ไม่ยอม ไม่ยอมจอดไม่ยอมคุย มันเอารถไปทิ้ง คือมันก็บอกว่าให้ตามมาสิในทวิตก็คือให้มันมันบอกว่าให้ตามมาว่าว่าให้ถ้าอยากได้รถคืนก็ไปไปตามมันเอง แต่ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นใคร แล้วก็แล้วก็แล้วก็แบบมันก็พยายามวิ่งเข้า safe zone ก็โรงพยาบาลเอ่อสอนอในระหว่างนี้ก็เราก็ส่งข้อความไปบอกตำรวจว่าเอ่อทะเบียนรถคันนี้คันนี้หายตำรวจเขาเออแล้วมันก็มันก็เหมือนรถรถเสียตรงสะพานข้างสอนอแล้วมันก็วิ่งเข้าสอนอแน่นอนค่ะเพราะมันเป็น safe zone มันรู้กฎดี
ไม่ทราบว่าคนนั้นที่คุณพูดถึงเขาคือใครคะ
ไอไอเนี่ย
น้องคนนี้เหรอคะเหรอคะ
นี่แหละใช่
น้องครับแล้วน้องทำอย่างนั้นทำไมอะครับ
ไม่ใช่ผม
ชอบเลย
มึงนี่มึงนี่มึงนี่กล้านะมึงกล้านะไม่แล้วทำไมไม่เมื่อวานไม่บอกพี่ล่ะคะฮะเมื่อวานทำไมไม่บอกพี่คะว่าว่าไม่ใช่น้องแล้วน้องหนีทำไม
น้องมีหลักฐานไหมว่า
เรื่อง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 ไหนครับไอ้เรื่องเมื่อวานใช่ไหมที่ที่ตีกันหลังสนใช่ไหมที่เขาวิ่งเข้า safe zone ไอ้วิ่งเข้าสนใช่ครับผมเป็นผมเป็นไอ้พยานได้ครับเพราะว่าผมไปเห็นเขาวิ่งเข้าสนจริง
ๆคนนี้ใช่ไหมคะคนนี้
ใช่ครับ
ตลอ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
คนที่ขโมยรถลุงก็บอกว่าเป็นคนนี้ครับใส่เสื้อตัวนี้อันนี้แล้วก็ทวิตก็เป็นคนนี้
คุณบัมมาเองหรือเปล่าคุณบัมเข้าสนเอง
อ้าวก็คุณไม่หยุดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่การ
เข้าเข้าไปแจ้งนะเรื่องที่ขึ้นรถมา
ขึ้นรถอะไร คุณนัดกับน้องผมไม่ใช่หรอว่าจะไปจับจกปูนอ่ะ ฮะ ใช่ปะ อ่ะแล้ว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 น้องผมขึ้นรถไปยังไง คุณอนุญาตให้เขาขึ้นรถไปไม่ใช่หรอ แล้วทำไมคุณไม่จอดให้เขาลงทำไมคุณไม่จอดให้เขาลง
แล้วทำไมคุณไม่พูดล่ะครับ
เองเหรอ
คุณแม้กระทั่ง เราก็ยังไปเจอคุณอยู่ตรงซ่อมรถทำไมคุณไม่ปล่อยให้รถให้น้องเราลงล่ะ
ก็ผมไปแล้วผมจะไปแจ้งทำไม เขาลง
ก็เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่ว่าว่าจะทำไมไม่ลงทำไมให้ขึ้นอ่าทำไมน้องขึ้นไปเอง เดี๋ยว งงเลยเปล่า อ่ะอันนั้นหนึ่งเคสนะคะ อันนั้นหนึ่งเคสนะ พอเมื่อวานเสร็จเอ่อ เขายังไม่อ่าเราก็บอกว่าอ่าคุณตำรวจบอกว่าให้ออกมาจาก safe zone ให้ออกมาจากสอนอเพราะว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้ รถโดนขโมยอยู่ที่เลเบล ถูกไหมเราก็ออกไป มันไปเปลี่ยนชุดมันชุด T-Rex ใช่ไหม ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมึงก็ breaking story
ไม่ใช่หรือเปล่าครับ ก็เช็คครับ ใช่ผมหรือเปล่างั้นก็เช็คครับ
อ่าเมื่อวานตอนที่เปลี่ยนชุดเป็นชุดที่เล็กผมเห็นครับ
แล้วตอนนั้นมันตอนนั้นผมก็ไปเปลี่ยนชุดอยู่เหมือนกันครับ ก็เห็นเหมือนกัน
อ่าน้องครับ คือ น้องทำแบบนี้ทำไมอะครับ คือพี่ไม่ได้อยากจะพูดแรงๆแหละแต่สิ่งที่น้องทำมันคือ เป็นการเหมือนการเรื้อน roleplay เลยอะครับ
มันไม่ใช่เคสแรกนะ ที่ขโมยรถแล้วไปทิ้งน้ำอ่ะ คาร่าก็โดน
ไม่เกี่ยวลักกี้
แล้ว
ใช่ผมเหรอ
อย่างนี้น้อง
เอาแค่นี้แหละ
น้องครับ
หนูหนูชื่อจิมหนูชื่อกิมมี่หรือเปล่าคะ
ถ้างั้น ถ้าอย่างนั้นตอรองั้นแปลว่าตอรอที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่เขามาเป็นพยานเนี่ย ก็คือเขาโกหกทั้งหมดเลยเหรอคะถ้าคุณจะพูดแบบนี้คะ
ไม่เอาเอาเรื่องขโมยรถก่อนเนาะ
อยู่นี่ฮะ
คือรถผมก็เช่ามาตลอดเนาะ
จ้า พูดถึงเรื่องเช่ารถจ้าใช่ ก่อนหน้าเช่ารถไปเอารถมาไหนเอารถมาจากไหนครับ ก่อนหน้าเช่ารถไปเอารถมาจากไหน
ผมก็ขับคันนั้นมานานแล้วก็ผมหาเพื่อนจกปูนไง ก็เมื่อวานที่ผมโทรเรียกคนเช่ามาให้เปิดรถให้ดูไง
ให้ถามเชฟโสธรไหมว่าคุณว่าคุณเช่ารถมาตอนกี่โมง
อ่าได้ครับถามเลย
เออผม
เดี๋ยวเรียกมาเลยก็ได้ครับ
ผมจะแจ้งอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคือคือคือคนเนี้ยจิมมี่
ไม่ต้องไม่ต้องโทรศัพท์เข้ามาก่อน
เออ
คือคือเป็นเคสเคสอย่างเงี้ย คือเขาขโมยที่เลเบลสองรอบที่ที่ที่ผมมาครับสองรอบ สองรอบเลยครับ แล้วก็ที่แจ้งมาก็คือเขาแล้วก็เพื่อนเขาทั้งสองคน แล้วผมว่ามันน่าจะเป็นเขาแน่นอนแล้วก็
มันขโมย
ดีว่าเมื่อวานหลักฐานอะไรหลายๆอย่างผมก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับผมเป็นผมเห็นหน้าแล้วผมก็จำเขาได้เพราะวันเมื่อวานนี้ถ้าที่เปลี่ยนชุดเป็นทีเล็กเพราะเขามาขอโทษผมครับที่เอ่อร้านเสื้อผ้าแต่ผมไม่รับขอโทษครับตอนนั้นผมอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วเมื่อกี้นะเอาอีกเคสหนึ่งก็คือคือเมื่อกี้คืออยู่หน้าโรงพยาบาลเราก็จำได้ว่ามันเป็นใครเราก็ถามว่ามึงออกไปจาก safe zone เดี๋ยวออกไปต่อยข้างนอกก็ถามมันบอกว่าให้ออกไปต่อยข้างนอกมันก็ไม่ไปพอมันไม่ไปเสร็จมันก็เริ่มถ่ายรูปลงทวิตเราก็พูดกับมันว่าอย่าถ่ายรูปกูลงทวิตนะถ้ากูเห็นหัวเขียวลงติดทวิตมึงโดนมันก็ถ่ายมันไม่ใช่ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งมันยั่วยุให้โดนให้ให้ต่อยมันในโรงพยาบาลเราก็โดนแบ็คลิสเราต่อยกันอยู่ข้างอยู่ข้างตู้ข้างเจอถนนอ้าวก็กูยอมจ่ายไง
ใช่
ผมก็โดนนี่ไม่ได้โดนคนเดียวนี่
ก็ใช่ไง
ผมก็โดนเปิด
ใช่
ใช่ไงมีตังค์จ่าย
ก็ยั่วซะขนาดนั้นไม่โดนได้ไง
มึงยั่วไงมึงยั่วยุให้กูให้กูโดนไงก็นี่ไงกูโดนแล้วไงพอใจแล้วใช่ไหมล่ะ
ใครยั่วยุเหรอ
ใจเย็นก่อนค่ะใจเย็น
ใครเป็นคนเปิดใครล่ะครับ
เดี๋ยวครับน้อง แต่จากจากที่พี่ฟังดูอะครับ คือมันเป็นสิ่งที่ story ทั้งหมดอะน้องเป็นคนก่อทั้งหมดเลยอะครับ พี่อยากรู้ว่าน้องทำทำไมครับไหนน้องลองบอกพี่สิทั้งเอาขโมย
มันใช่ผมหรือเปล่าครับ ผม
ไม่ใช่ได้ไง
คำเดิมนะว่าไม่ใช่นะ
ใส่หัวหมาแก้ผ้านะตอนขโมย
ว่าไอ้คนที่เช่ามา
ผมเสนอทางออกอีกทางออกหนึ่งก็คือ หน้าเวที
ได้ครับ
ไม่อยากเล่าอีกรอบนึงแล้วอะทำไงอะ
อะไรคือหน้าเวทีอะงง
ผมว่าคุยอย่างเงี้ยไม่จบหรอก
อ่ะพี่วิลเลียม
ไม่มีใครยอมรับหรอก
คือเรื่องเนี้ยค่ะเหมือน
อะไรคือต้องยอมรับครับ
แป๊บนึง
เพราะเรื่อง
หมายถึงฝั่งคุณจิม
ทีละคนครับทีละคนครับ
ก็คือก็คือเหมือนแบบว่าอ่าพี่ผู้หญิงผมสีเขียวอะค่ะเขามาร้องเขามาบอกว่าน้องคนนี้ค่ะ ไปขโมยรถก่อกวนเขาแล้วก็เอาขโมยรถของเขาไปทิ้งน้ำเสร็จแล้วก็มีการพอเหมือนเขาอะค่ะน้องน้องผู้ชายคนนี้จะเหมือน feel ประมาณแบบว่าอ่าก่อกวนสร้าง story ค่ะ แล้วก็จะหนีเข้า safe zone พวกโรงพยาบาล พวกสถานีตำรวจ ซึ่งอ่าอันนี้คือมีทางตลค่ะ มายืนยันให้ว่าคนนี้เข้าเข้า safe zone ของสอนอจริงค่ะ แล้วก็ทางจ่าโทค่ะ เขาได้บอกว่าเขาคนนี้ค่ะได้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นทีเล็ก เพื่อไปก่อ story ต่ออีกเหมือนเดิมอะค่ะพี่ แต่ซึ่งน้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่ไม่ยอมรับ ซึ่งเขาเขาท้าให้ทางพระเจ้าช่วยเช็ค log เขาได้เลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ ก็คือมีหลักฐานที่อยู่แล้วก็ประเดิมด้วยก็คือการมีคนเห็นตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ก็คือง่ายๆค่ะ
คือมันจำทวิตเตอร์ได้ไงก็เลยก็เลยมันก็เลยน้องก็เลยแบบไปล่อซื้อมันล้อมล่อมันให้แบบเหมือนไปจกปูนด้วยกันอะไรเงี้ย
งั้นเอาฟังผมบ้างไหม เอาฟังผมบ้างไหม
อ่าฟังเราบ้างอ่ะ
เรื่องไอ้ที่ขโมยรถนะ ผมก็ ไม่ผมไปจกปูนมาแต่แรกอยู่แล้ว ผมก็หาเพื่อนจกด้วยไงเพราะผมขับไอ้สุลต่านเพื่อนบอกว่าหาคนไปจกด้วย
คุณมึง คุณมึงขับหนีกูทำไมก่อนเอาจริง
ก็ขับมาแจ้งครับว่าอยู่ดีก็มีใครขึ้นรถมา
เดี๋ยวผมขอฟังจากฝั่งเขาก่อนครับ อ่า ว่ามาหนุ่ม
ผมใช่ไหม
อ่าใช่พูดเลย
ผมไอ้นี่ไปเช่ารถพี่โสมาแล้วผมผมก็จกปูนตามปกตินะแล้วเพื่อนผมก็หาคนมาจกด้วย นั่นแหละ แล้วผมก็แบบไปนัดกับใครไอ้คนคนนึงแต่ผมไม่รู้ว่าใครไงแล้วตอนนั้นผม
คน คนนึงนั้นคือใครครับผมขอรู้หน่อย
อ่า ก็คือคนที่เราซื้อเขานั่นแหละครับ แล้วแต่ตอนแต่แต่ตอนแรกผมไม่รู้ว่าใครไง แล้วผมขับไปโรงพยาบาลแล้วอยู่ดีก็ใครขึ้นมาไม่รู้ แล้วเขาไม่บอกผมแต่แรกว่าคือใคร แล้วผมก็เลยขับไปสอนอผมบอกให้เขาลงก็ไม่ลง นั่นแหละครับ ผมก็ขับไปแจ้ง
แล้วเล่าภาพรวมให้หน่อยโดนัทตอนเนี้ย
คะ
ภาพรวมตอนเนี้ยคือยังไง ก็คือเขาอะไรไงกันยังไงกันตอนเนี้ย
คือ
ก็ล่าสุดก็คือมันไปยั่วยุอยู่หน้าโรงพยาบาลค่ะให้ต่อย ก็ก็ต่อยกัน แล้วก็โดนแบล็คลิสต์กันทั้งหมด โดยที่เราบอกว่าอย่าอย่าอย่าคุณอย่าถ่ายรูปลงในทวิตนะเขาก็ยังถ่ายรูปลงในทวิตคือมันยั่วยุอะฮะ
อืม เรามีอะไรจะพูดไหมหนุ่ม
เรื่องถ่ายรูปนะครับ เพื่อนผมอยู่ข้างในครับ
การกระทำทั้งหมดของเราอ่ะ เราทำเพราะอะไร
ผมอยู่กับเพื่อนผมครับ ผมจะถ่ายรูปมันก็ผิดแล้วครับ ถ่ายรูปกับ
ติดเพื่อนไหม
ผมอะติดครับ
คุณมึงติดติดเพื่อนไหม
แป๊บนึงนะ
ติดครับ เพื่อนผมอยู่ในตู้ปลาร้อยยี่สิบนาที
ไม่มีไม่มีไม่มีรูปรูปหายไปแล้ว
คือ
ต้องอยู่ในเครื่องมันอะ
อ่าอันนี้หนูขอแทรกนะคะ หนูไม่ได้เข้าข้างฝ่ายผู้หญิงหรืออะไรนะคะ แต่ตอนแรกที่หนูถามว่าน้องครับทำทำไมครับ น้องเขาสวนหนูกลับมาว่าใช่ผมเหรอครับ เขาไม่ได้ตอบแบบที่เขาตอบพี่วิลเลียมเมื่อกี้นี้นะ ทุกคนตรงนี้เป็นพยานได้นะ
ใช่ใช่
ไอไอเรื่องขโมยรถเมื่อวานครับ
ไม่ครับ พี่ถามว่าทั้งหมดเนี่ยน้องทำทำไมครับ น้องก็พูดกับพี่ว่า อ่า ใช่ผมเหรอครับ ไม่ใช่ผมนะครับ ทุกคนตรงนี้นะคะ ทั้งหมดที่ยืนตรงนี้นะคะ ทุกคนได้ยินคำนั้นทั้งหมดเลยค่ะ
ผม พูดครับ ใช่ผมพูดคำนั้นผมพูดเมื่อวาน ไอเรื่อง story ไอที่โรงพยาบาลนี่ผมไม่ได้พูดเลย
อ่าผมจะบอกแบบนี้นะ
เรื่องขโมยด้วยครับ
คือตอนเนี้ยคือเราอ่ะ เราขโมยรถอยู่ มันผิดตั้งแต่เราอ่ะเข้าจุด safe zone แล้ว ในกฎมีบอกอยู่นะ ถ้าจะเริ่มเล่น story หรืออะไร ห้ามเข้าจุด safe zone เด็ดขาด
อ่า
ก็คือคุณก็คือเหมือนน่ะคุณน่ะได้เริ่ม story ตรงนี้ไปแล้ว แล้วการที่คุณเข้าจุด safe zone ตรงเนี้ย อืม
ผมก็บอกอยู่นะ ผมไม่ได้ขโมย ผมเช่ารถพี่โสมา
ไม่ได้ขโมยรถแล้วเพื่อนมาขอโทษแทนทำไมอะครับ
อันนั้นผมก็ไม่รู้
แล้วไอ้รถคันนั้นอ่ะ ที่เราไม่ได้ขโมยเราไปเอามาจากไหนคันนั้นอ่ะ
อ่าพี่โสครับ เช่ามาหัวหน้าเชฟเก่า
คือมันเอาไปทิ้งก่อนแล้วมันก็เอาไปไปหารถเอ่อเชฟ
ใครก็ได้เรียกเชฟโสธรให้พี่หน่อย
ได้เดี๋ยวผมเรียกให้ ใครเรียกพี่กาฟิลเรียกอ่ะ
คือมันไม่ใช่เคสเดียวไง
เนี่ย รูปที่ถ่ายในทวิตก็ไม่เห็นเพื่อนเลยสักสักหน่อยเดียว มีแต่เห็นพี่กับเจดัก เลื่อนดูได้เลย
แจ้งเขาด้วยครับเพราะว่าเขาคุยเรื่องใบในประเทศครับ
ไอเรื่องใบ
แค่แค่แค่บินในตัวมันมันก็ fail roleplay ไปแล้ว
อะไร
อ่าทีละคนนับทีละคนนับ
โอเคถ้าถ้าถ้าออกคุกแล้วมามาคอนเลยนะพี่
ส่งเข้าคุกเหรอ
มีมีเรื่องนิดหนึ่งมีเรื่อง อ่าเกี่ยวกับเรื่องรถพี่ด้วยใช่
คือผมต้องรีบเคลียร์นะ น่าจะได้ไม่เกินเที่ยงคืนครับ
อ่าพี่กาฟิลถามเลยครับว่ากี่นาทีเดี๋ยวอันเจลมาเลย
อันเจลมาให้
อ่าคือเรื่องมันเกิดเหตุจากเอ่อมีรถพี่ด้วยไง
ดึงดึงไม่ได้เลยไหมครับ ผมรีบอะ
เอาแบบนี้ดีกว่าหนุ่ม ถ้ามันเจออะไรตรงเนี้ย มันมัน ผมอยากจะพูดแบบนี้ว่าถ้าเราทำผิดตรงเนี้ยจริงอ่ะยอมรับมาเถอะ
เอางี้เอางี้ดีกว่า
โทษมันจะได้แบบโทษมันจะได้เบากว่านี้
เมื่อกี้คือดึงมาเลยคืออะไรผมได้ยินคำว่าดึงมาเลยเสร็จมันจะได้ไวคืออะไรดึงอะไร
อ้าวก็เขาเป็นพระเจ้าใช่ไหมครับ
แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับพระเจ้านี่มันเรื่องในประเทศครับ ผม
อย่าอย่าเอาเรื่องอย่าเอาเรื่องของพระเจ้ามาตัดสินตรงนี้ครับผม คือเราเอาข้างในข้างในนี้พอครับผม
อ่าโอเคครับ
คุณพยายาม
มาอย่างเดียว
คุณเป็นอะไรกับพระเจ้าเดี๋ยวคุณคุณคุณทำอาหารพระเจ้าบ่อยเหลือเกิน
ใช่ใช่ใช่
อะไรครับ
คุณเดี๋ยวคุณก็แบบไปไปที่เวทีไปทำอะไรที่เวทีครับมันมันไม่ได้ที่เคลียร์ของคอนติเนนทัลครับ
ต้องต้องพูดอย่างนี้คือการที่จะไปถึงพระเจ้าคือมันต้อง อันนี้คือเป็นเรื่องของ ไอ ซี ก่อนครับอย่าเพิ่งโยงไปถึงพระเจ้าครับ
ผมเห็นคุณถามหาแต่พระเจ้าผมก็งง
อืม
อ่ะผมพูดตามตรงเลยนะหนุ่มพูดตามตรงเลยนะเราทำผิดตรงนี้จริงๆไหม
ไม่ครับ
ผมให้โอกาสคุณเลยอ่ะเนี่ย อืม
ก็บอกอย่างแล้วไงว่าไม่ครับ
ขโมยรถจริงไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ขโมยอ่ะ
ผมไปรับพี่โสมาให้นะ
ผมเช่าเช่ามา
ได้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 หรือไม่ก็ถามเชฟเออเออน่ะคุณโสอ่ะ
ผมว่าไง
ใช่เขาเขาเขาเช่าจริง แต่ว่าเขาเช่าหลังจากที่เอารถเราไปแล้วไงนึกออกปะ
ผมเช่านานแล้วครับ เช่าตอนที่คุณบอกว่าจกปูนไอ้นั่นแล้ว
นั้นถามถามเชฟโสชอนว่าเช่ากี่ชั่วโมง
ได้ได้ผมเอาของดำไปแลก
แล้วทำไมถึงถ้าสมมติว่าถ้าสมมติมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดตรงนั้นทำไมถึงไม่อธิบายตรงนั้นหน้าสอนอยืนคุยกันตั้งนานทำไมถึงไม่อธิบายพี่ถามหน่อยคำคำถามเนี่ยคำถามง่ายๆเลย
ฟังหรือเปล่า
ฟังยืนฟังอยู่ตอนนั้นยืนฟังอยู่แล้วแล้วทำไมถึงทำไมถึงตอบอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใจเย็นครับคุยด้วยเหตุผลนะ ใจเย็น
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ถ้าคุณไม่พูดตรงนั้นเลยทุกคนทุกคนก็ฟังอยู่นะคุณก็อธิบายให้ตำรวจฟังก็ได้คุณแค่พูดว่าไม่ผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำแต่ก็หนีคือหนีอะไรก่อนทำไมไม่ยืนคุยกันแล้วคุณแล้วคุณต่อล้อต่อเถียงกันในทวิตเตอร์คุณทำทำไมคุณเขียนทำไมว่าคุณว่าก็มาเอาสีรถอ่ะคุณคุณทำทำไมอ่ะ
ก็บอก
แค่นั้น
ผมไงครับผมก็พูดยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่ผมงั้นก็รอพี่โสมาครับเพราะเรื่องทุกอย่างมันอยู่ที่พี่โสหมดเลย
แล้วทำไมน้องเราถึงถึงเข้าไปถึงตัวคุณได้อ่ะที่คุณโพสต์หาคนจกปูนด้วยอ่ะไม่ใช่เหรอคุณใช้ทวิตเตอร์เดียวกันนี่
เรา
ใช่แล้วครับ
อ้าว
ถามงี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอคุณดักกี้กับฝั่งฝั่งที่อันนี้เงียบก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ผู้จัดการได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก่อน
มาขอด่วนเลยครับยี่สิบนาที
ค่ะก็คือทางผู้หญิงสองคนนะค่ะเขาเข้ามาเขามาบอกเขามาแจ้งว่าน้องผู้ชายทางด้านนี้ค่ะขโมยรถเขาก็เอารถเขาไปทิ้งน้ำและได้มีการยั่วยุทางทวิตเตอร์ค่ะว่าเอารถคืนสีนู่นนี่นั่นก็ทะเลาะกับทะเลาะกันทางทวิตเตอร์นิดหน่อยค่ะแล้วได้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยค่ะแล้วก็มีการวิ่งหนีเข้า safe zone เช่นโรงพยาบาลและอาสอนอค่ะซึ่ง
ก็ breaking นี่มันก็ใบนี่
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีกะมีคนยืนยันค่ะซึ่งตลอค่ะซึ่งเป็นคุณคอสมอสค่ะ
คอสโม
คอสโมค่ะอามายืนยันค่ะว่าเห็นเขาเข้าไป breaking story ในสอนอจริงค่ะเพราะว่าทางตลอไล่ออกมามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าจากเป็นชุดปกติเป็นชุดทีเล็กค่ะคุณจะคุณจ่าโทเห็นค่ะเพราะว่าไปเปลี่ยนพร้อมคุณจ่าโทคุณจ่าโทเป็นพยานบุคคลได้ค่ะก็พอมาเรื่องวันนี้ก็มีเรื่องอีกซึ่งทางพี่ผู้หญิงสองคนนะคะเขาบอกว่าอย่าถ่ายรูปเขาลงทวิตซึ่งน้องเขาก็ยังถ่ายรูปพี่ผู้หญิงทั้งสองคนนะคะลงทวิตซึ่งมันเป็นการยั่วยุสุดท้ายก็คือตีกันในโรงพยาบาลแล้วก็โดนแบล็คลิสต์ค่ะ
โอเค
ฟังผม
เข้าใจละอ่ะเรามีอะไรจะบอกไหมไอ้หนุ่ม
ไอ้ที่ขโมยรถนะผมไม่ได้ขโมยเรื่องนั้นอ่ะแล้วไอ้เรื่องที่ผมไปสอนอเพราะว่าผมจะไปแจ้งผมก็บอกหนูผมไม่ได้หนีไปผมไปแจ้ง
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องเราเข้ามาแล้ว
อ่าว่าไงพี่โสธร
ว่า
เออผมเช่า
เอามาที่เรื่องยังไง
เรื่องเช่ารถอ่ะพี่ จะถามว่าเวลาประมาณไหน
ไอ้มาร์คเป็นคนเอาไอ้เหรอ
ใช่เรียกมาร์คไหมอะพี่
เดี๋ยวไอ้เรื่องเช่ารถนี่วุ่นวายนะเดี๋ยวผมจะจัดการนะเรื่องเช่ารถเนี่ย
เป็นยังไง
หลายเคส
เขาบอกว่าผมขโมยขโมยรถเข้าไปแล้วผมก็เช่ากับพี่อยู่ไง ผมก็หาของดำไปฟาร์มแลกกับพี่แลกกับพี่ตลอดพี่เห็นไหมล่ะผมจกได้ผมก็เอาไป
เดี๋ยวมันเรื่องมันเกิดหน้าก่อนหน้าที่เอ่อที่มันจะเช่ารถ
เวลาเดียวกันครับเวลาเดียวกันครับเพราะ
แล้วรู้ได้ไงว่าว่ารถพี่ขโมยกี่โมงโดน
หายเวลาไหน
เออ
ที่คุณร้องอะครับไอ้คุณที่เรื่องแจ้งครับตอนนั้นอะงั้นจะเรียกเรียกมาร์กมาไหมอะเขามาเป็นคน
เอ่อก็คือไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มเนี่ยมันต้องการจะสื่อว่าไอ้ตอนที่คุณสองคนผู้หญิงสองคนที่บอกเราว่าขโมยเนี่ยในขณะนั้นน่ะเราใช้รถของพี่โสธรอยู่แล้วเราจะขโมยรถคนอื่นทำไมถูกไหมจะสื่ออย่างนี้
ครับ
แล้วทวิตเตอร์ที่ที่บอกที่พอโพสพอโพสขึ้นทวิตแล้วว่ารถหายเอามาคืนด้วยแล้วมันก็มันก็ยั่วยุว่าก็เอามามาคืนเองสิเออก็มาเอาเองสิกิ้วกิ้วอ่ะแล้วก็บอกว่าเอางั้นรถกูไงครับพี่ก็เลยตอบไปด้วยความสุภาพอย่างนั้นว่าอ่าก็เอามาคืนเนี่ยส่งจีไปให้อ่าส่งเบอร์โทรศัพท์ไปให้ส่งจีไปให้เดี๋ยวไปเอาเองถึงขนาดนั้นก็ก็ยังคงต่อล้อต่อเถียงกันอยู่ในทวิตนั่นแหละแล้วจนเอ่อน้องเราก็บอกว่าพี่ผมรู้ว่าไอ้นี่เป็นใครผมผมจำทวิตมันได้มันหาคนจกปูนด้วยก็ถึงไปก็ถึงไปไปทักมันว่าเออไปขอเดี๋ยวขอจกปูนด้วยครับมันก็เลยขึ้นรถไปถูกปะแล้วก็ไปตามหามันมันก็เลยส่งจีมาส่งจีมาเรื่อยๆว่ารถมันอยู่ตรงไหนตรงไหนหมายถึงว่ารถรถของเฮียเฮียโสธรแล้วนะตอนนั้นน่ะที่จะคุยกับมันเพราะว่ามันเป็นเจ้าของทวิตเตอร์ที่ตอบข้อความอยู่นั่นแหละค่ะคือประเด็นทำไม
ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ขโมยแล้วทำไมเราต้องไปยุ่งเรื่องเรื่องที่เขาโพสต์ทวิตด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ผมครับ
อ่ะพี่โสถ้าถ้าอย่างนั้นน่ะมาร์คมาร์คอะมาร์คมิลเลอร์อะจะมาขอโทษเจทำไมว่าว่าว่าขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับถ้ามันไม่ได้ขโมยถูกไหม
นี่ผมก็ไม่รู้เขาครับ
แล้วคุณยั่วยุในโรงพยาบาลจนเราตจนเราต่อยกัน
เรื่องหรือเปล่าครับ
โดนแบ็คลิสต์กันหมดทุกคน
อ่ะผมก็โดนไง
อ่ะก็ใช่ไง
เอาก็ยั่วยุอยากยั่วยุแล้วก็โดนอยู่แล้วยอมโดนมันก็ต้องโดนอ่ะ
ก็ยอมโดนแล้วไง
ใช่ก็ยั่วยุขนาดนั้นมันก็ต้องโดนแล้วอ่ะ
คุณบอกบอกว่าอย่าถ่ายรูปลงทวิตนะคุณก็
ถ่ายก็สามรูปอ่ะ
อ่ะผมสรุปให้
ตั้งใจอ่ะ
ก็คือหลักๆเนี่ยเท่าที่ผมฟังและเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดก็คือสองคนเนี้ยเรารู้สึกว่าไอ้หนุ่มเนี่ยเป็นคนขโมยรถเราแต่ไอ้หนุ่มเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ขโมย เท่ากับคดีนี้เนี่ยเป็นเรื่องคดีของการขโมยรถถูกไหมครับ
ใช่
และและเดี๋ยวฟังก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นพวงตามมา ก็คือการยั่วยุการกวนส้นตีนกันในทวิตเตอร์รวมถึงลามมาถึงการเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของการ breaking
breaking ใช่ครับ
ใช่ไหมที่ผมพูดถูกไหมมันเริ่มจากการขโมยรถคดีขโมยรถก่อน ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้บอกว่าไม่ได้ขโมย พร้อมกับเอ่อเรียกโสธรมาว่าเรื่องนี้เนี่ยผม
เมื่อแบบ
คือ
หิวข้าว
กูว่าแล้วกูไปว่ะนี่ไงกูบอกแล้วกูบอกมึงแล้ว
เอาแม่งไปเก็บแล้วรีประเทศเราค่อยกลับมาคุยกัน
กูบอกมึงแล้วกูบอก
เดี๋ยวเชิญด้านนอกก่อนครับ
ว่า
ทุกคนออกด้านนอก
พี่โดนัท
ไปตะกี้
กดตีนอีกต่างหากมือแป๊บสั้น
พี่โดนัทพี่โดนัทหน้ามีการ
คนเป็นสิบรอแป้ง
แต่เลยมึงเบรกกูโอ้โห
มันคือใครวะ
ปวดหัว
มันคือใครวะเฮีย
ก็ก็แม่เรียก
มันคือใครวะ
กูเหลือเชื่อเลยว่ะ
หัวจะปวดไอ้เหี้ย
หัวปวดจริง
หัวจะปวด
คนน่ะแม่งเบรกหมดเลย
หน่อยดิ
คือตอนแรกผม
เอารถไปเก็บก่อนปะ
ไปแล้วเอารถเก็บก่อนรถเก็บก่อนไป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 แบงค์ไปยาคูไปเลยไปเลย
กูยังอยากอยากชอบเลยเลื่อนๆเนี่ย
เอองงอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไข่วะกูงงเลยมือแป๊บเดี๋ยวผมมือแป๊บงงเลยครับ